สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้จะไปคุยแบบจัดเต็มในส่วนของควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีก ในคู่ระหว่าง SCG เมืองทองที่แพ้ตราด FC ด้วยสกอร์0-1 แล้วก็มีเรื่องราวของกาม่ามาฝากกันด้วยนะครับ แต่ช่วงแรกช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน เป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ก็ที่สนาม SCG Stadium เมืองทองพบตราดนะครับ ต้องบอกว่าก่อนเกมนี้แฟนบอลเมืองทองค่อนข้างคาดหวังกับ 3 แต้มกับเกมนี้ไว้มากๆครับ เพราะตราด FC ก็เป็นทีมที่อยู่ในโซนหนีตกชั้น และเพิ่งเก็บ 3 แต้มได้ในเกมล่าสุด ขณะที่เมืองทองก็เพิ่งเก็บ 3 แต้มได้ในเกมที่เอาชนะราชบุรี แล้วก็เกมกับท่าเรือไม่ได้แข่งขันเพราะเกมต้องเลื่อนออกไปนะครับ เกมนี้กาม่ามาด้วยระบบเดิมเลยนะครับ 3-5-2 ก็กองหลัง 3 คนครับ วัฒนาโฮชา แล้วก็ทางฝั่งสลิงคาน วิงแบ็ก2ฝั่งก็มีซาโตะสุพรนะครับ กองกลางวิลาเทพ ฉัตรมงคล ซาดอมิซาเยฟ แล้วก็ตัวรุกก็มีวิลเลนพ็อปแล้วก็แดนเลนะครับ เป็นเกมที่เมืองทองเนี่ยหาโอกาสยิงได้เยอะมากๆ แต่ ไม่สามารถแปรเปลี่ยนประตูได้เลยนะครับ โอกาสยิงของเมืองทองเกมนี้ 20 ครั้ง แต่โอ้โหโดนเซฟแล้วก็ยิงออกกันไปหมด ส่วนตราด FC ครับใช้โอกาสไม่เปลืองแล้วก็ยิงได้ 1 ลูก จากนั้นเขาก็เล่นเกมรับรอสวนซึ่งก็ทำได้ดีนะครับ และต้องชื่นชมว่าดังวันลำวันนี้ประตูเมืองทองยังคงอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับ สามารถเซฟจังหวะอันตรายได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดจากเกมที่เมืองทองเจอตราด โอกาสเมืองทองเยอะ แต่ถ้าดูจากรูปแบบการเข้าทำเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ยังติดติดขัดขัดแล้วก็อาศัยความสามารถเฉพาะตัวเป็นหลัก โดยเฉพาะวิลเลนพ็อปนะครับจริงอยู่ที่เขามีความสามารถเฉพาะตัวดี แต่เขาจะเป็นคนที่ออกบอลช้าและมักจะหวงบอลอย่างมาก ถ้าใครสังเกต จะล็อกยิงเองบ้างเพื่อนว่างๆก็ไม่ค่อยจ่ายนะครับ ซึ่งทำให้คนอื่นเขาเสียจังหวะไปกับจังหวะที่วิลเลนพ็อปหลุดไปหลายๆลูกนะครับ ซึ่งน่าเสียดายตรงจุดนี้ และบวกกับจังหวะสุดท้ายของเมืองทองในวันนี้ไม่คมจริงๆ ยิงก็ไปติดเซฟของสุภวัฒน์ศรีโนไทย แล้วก็โดนผู้เล่นของตราดเคลียร์ออกจากเส้นอีกก็มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่ไม่ดีของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ต้องปรับในหลายๆ อย่างเลย เกมรับเอาจริงๆ ก็ต้องปรับพอสมควร เพราะตราดสวนมาแต่ละลูกเนี่ย โอกาสยิงทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ยังดีที่ยังได้โฮชายังได้ดังวานลำ ส่วนเกมรุกเนี่ยแบ็คทั้งสองฝั่งในวันนี้ผมมองว่า เขาไม่สามารถที่จะเปิดบอลได้เสียเข้าไปครับ ทั้งซาโตะแล้วก็สุพรเนี่ย คือเปิดบอลยังไม่ค่อยดีกันจริงๆนะครับ ส่วนแดนหน้าอย่างแดเลเนี่ยก็ทุ่มเทสุดความสามารถแต่ก็ยังใช้โอกาสค่อนข้างเปลือง กองกลางเนี่ยมีวิรเทพป้อมพันธ์ที่มีจังหวะจ่ายบอลสวยๆ แต่มันก็ไม่ได้คงเส้นคงวาตลอดทั้งเกมนะครับ โดยรวมแล้วต้องปรับอย่างชัดเจนเลยกับการที่ เล่นในบ้านแล้วแพ้ตราด FC ไปด้วยสกอร์0-1 เสียหายพอสมควรนะครับสำหรับ SCG เมืองทอง และหลังจบเกมนี้เนี่ยมีข่าวค่อนข้างช็อกแฟนบอลเป็นอย่างมาก คือก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนบอลเมืองทองก็ทำใจในระยะหนึ่งแล้วว่ากาม่าจะไม่ได้อยู่กับทีมต่อหลังจากหมดสัญญาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ แต่หลังจบเกมนี้ครับกาม่าก็ประกาศลาออกจากกุนซือ SCG เมืองทอง ซึ่งก็ทำให้แฟนบอลค่อนข้างช็อกตอนแรกนึกว่าจะอยู่จนจบเดือนพฤศจิกายนนะครับ แต่เขาก็ตัดสินใจลาออก ซึ่งมันน่าสนใจหลังจากนี้ว่า ใครจะเข้ามาเป็นเฮดโค้ชของ SCG เมืองทอง อันนี้พูดเรื่องนี้ก่อนนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายแคนดิเดตพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นโค้ชซิโก้ มิลอสโจซิกที่ว่างงานอยู่นะ แล้วก็โจเซ่เอเวสบอจิตรวมถึงที่เป็นเฮดโค้ชจากเยาวชนอย่างดันโยเซกามาริโอยูรอฟกี้รวมไปถึงณัฐพรพันลิตนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าทางบอร์ดบริหารสโมสรก็น่าจะมีการประกาศออกมาในเร็วๆนี้โค้ชซิโก้เนี่ยยากมากๆ แทบจะมีโอกาสเป็นไปได้ยากจริงๆนะครับมิลอสโจซิตพอมีโอกาส แต่ผมก็ยังมองว่าเมืองทองเนี่ยอาจจะตั้งลูกหม้อที่เป็นเฮดโค้ชเยาวชนคุมทีมเยาวชนอยู่ในตอนนี้นะครับ อย่างมาริโอณัฐพรพันลิตหรือดันโยเซกาเข้ามาคุมทัพ เพราะอย่าลืมว่านโยบายของเมืองทองในปีนี้ คือต้องการที่จะให้โอกาสเด็กลงมาเล่น แต่ถ้าไปดูในยุคของกาม่าพูดตามตรงนะครับ จริงๆเด็กของเมืองทองก็ไม่ได้เฉิดฉายหลายๆคนนะอย่างแบ็กซ้ายวัฒนากรสวัสดิ์ละครที่เล่นดีในช่วง4เกมแรกก่อนที่จะเบรกหนีโควิดเนี่ยพอกลับมาจากโควิดไม่ได้ลงเลยนะครับ เพราะว่าซาโตะลงมาเล่น ขณะที่กองกลางได้เห็นวีระเทพป้อมพันธ์เฉิดฉายได้เห็นฉัตรมงคลที่ยืมจากการท่าเรือมา แต่ฉัตรมงคลก็ไม่ใช่อนาคตของ SCG เมืองทองนะครับ อนาคตของ SCG เมืองทองคือนักเตะที่เป็นดาวรุ่งของทีม ก็อย่างพวกพัชรพลอินทนี ซันดี้วงเดลี หายไปเลยครับ วงศกรชัยกุลเทวิน เรียกได้ว่ากาม่าไม่ได้ใช้งานเลย เช่นเดียวกับนักเตะใหม่อย่างภูมินแก้วตาและพิชาอุทาที่ก็เป็นอดีตนักเตะ SCG เมืองทองที่เขาย้ายออกไปเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาทีมชุดใหญ่ได้ แล้วก็ไปโชว์ฟอร์มดีกับสมุทรปราการก่อนที่เมืองทองจะดึงตัวกลับมา ปรากฏว่าตั้งแต่ซื้อตัวมาเนี่ยภูมินไม่เห็นพิชาอุทาได้รับโอกาสลงเล่นค่อนข้างน้อยมากๆพอสมควรนะครับ ซึ่งกาม่าจะใช้วิลเลียนป๊อปซาดอร์มีซาเยฟและแดเลเป็นหลัก สารกัญญาโลที่ว่าเล่นดีๆในช่วง4เกมแรกยังโดน drop เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเหตุผลสำคัญเลย เพราะว่าแนวทางการทำทีมและแนวทางของบอร์ดบริหารสโมสรเนี่ยของกาม่ากับเมืองทองค่อนข้างแตกต่างกัน แล้วก็ทำให้จากลากันไปได้ด้วยดีนะครับ ผมเชื่อว่าเมืองทองก็ต้องหาโค้ชที่จะมาปลุกปั้นนักเตะเหล่านี้ ให้โอกาสนักเตะเหล่านี้ให้เต็มที่ในการเล่นฟุตบอลไทยลีก โอกาสไปเล่นฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกโอกาสคว้าแชมป์มันค่อนข้างยากในฤดูกาลนี้ครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ต่อไปของเฮดโค้ชที่จะมาคุมเมืองทองเนี่ยคือ ต้องให้โอกาสนักเตะในอะคาเดมี่ได้ลงเล่นในไทยลีกเยอะที่สุดอย่างเพชรรัตน์โชติปาละอย่าง พัชรพลอินทนีอย่างสรวิทย์พานทองรวมถึงพิชาภูมินหรือสารแก้วสารัตกัญญาโรเนี่ยต้องได้โอกาสลงเล่นมากกว่านี้นะถ้าเกิดเฮดโค้ชคนใหม่เข้ามานะครับส่วนนักเตะต่างชาติผมคิดว่าแดเลยังไงก็ต้องอยู่กับทีมแน่ๆเพราะว่าเป็นตัวแบกในแดนหน้าแต่วิลเลนพ็อปนี่ผมมองว่าต้องปรับเลยถ้าเกิดกาม่าไม่อยู่เนี่ย ผมคิดว่าวิลเลนพ็อปก็อาจจะมีสั่นคลอนในตำแหน่งตัวจริงพอสมควรนะเพราะว่าเขาเนี่ยเล่นไม่ค่อยเข้ากับนักเตะไทยแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างให้บอลยากและมักจะโซโล่เดี่ยวส่วนซาดอร์มิซาเยฟด้วยความที่เขายังไม่ฟิตแบบเต็ม 100% นะครับแต่โดยรวมแล้วเขายังพอมีทักษะมีความสามารถพอสมควร ก็ประมาณนี้แหละ รอดูแล้วกันว่าเฮดโค้ชคนใหม่ของเมืองทองที่จะเข้ามาจะเป็นใครนะครับน่าสนใจอย่างมากและ หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของ SCG เมืองทองว่าทิศทางการทำทีมต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไงเด็กเหล่านี้จะขึ้นมาเต็มที่ได้พิสูจน์โอกาส เต็มๆหรือเปล่าอันนี้หลังจากนี้ได้เห็นแน่นอนแล้วก็น่าสนใจนะครับสำหรับ SCG เมืองทองหลังจากนี้โดยรวมเนี่ยต้องปรับหลายๆอย่างแล้วก็ต้องให้กำลังใจทีมมันเยอะๆนะครับสำหรับแฟนบอลกิเลนผยอง SCG เมืองทองก็แน่นอนครับทีมอยู่เคยมีช่วงที่ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ไทยลีกแต่แน่นอนครับฟุตบอลมันเปลี่ยนแล้วก็สไตล์การทำทีมมันเปลี่ยนไปก็เลยจะต้องมาปั้นเด็กใหม่ขึ้นมาก็ต้องใช้เวลานะครับก็เอาใจช่วยกันสำหรับแฟนบอล SCG เมืองทองขณะที่อนาคตของอเล็กซานเดอร์กาม่าเนี่ยอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจจริงๆว่าเขาจะไปคุมทีมไหนซึ่งเขาบอกเองนะครับอยากคุมทีมในไทยต่อแล้วก็อยากคุมทีมที่มีเป้าหมายที่อยากจะลุ้นแชมป์แล้วก็มีศักยภาพที่จะลุ้นแชมป์ได้ ตอนนี้เนี่ยมันก็มีชื่อ2ทีมหลักๆทีมแรกที่กาม่ามีข่าวเยอะที่สุดก็คือการท่าเรือนะครับเพราะว่าการท่าเรือเนี่ยณปัจจุบันนี้ใช้เป็นโค้ชอู๊ดสราวุธตีพันธ์เข้ามาคุมทัพแต่มันก็ไม่การันตีว่าโค้ชอู๊ดจะได้คุมทีมแบบเป็นเฮดโค้ชตลอดนะครับเพราะว่า ก็ด้วยอะไรต่างๆก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้สำหรับการท่าเรือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าถ้าเกิดโค้ชอู๊ดโชว์ผลงานดีพาท่าเรือเก็บชัยชนะต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีเหตุผลยากที่จะให้เขาไปรับตำแหน่งอื่นในทีมการท่าเรืออาจจะขึ้นไปเป็นผู้อำนวยการเทคนิคแทนเซอร์เด็ดอาจจะไม่อยู่การท่าเรือต่อจากนี้แล้วเอากาม่ามาซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นไปได้ถ้าเกิดผลงานของโค้ชอู๊ดไม่ดีแต่ถ้าโค้ชอู๊ดผลงานดีก็มีสิทธิ์ที่จะได้คุมทีมยาวๆส่วนอีกหนึ่งทีมคือ True Bangkok United นะครับทีมนี้เนี่ยที่มีข่าวเพราะว่ามาโน่โพกิ้งเฮดโค้ช คนปัจจุบันของแบงคอกเนี่ยผลงานไม่ดีจริงๆนะครับหลังจากกลับมาจากโควิดพาทีมแพ้3เกมติดต่อกันแล้วก็จากที่เป็นเต็งหนึ่งในการลุ้นแชมป์ตอนนี้ตกมาอันดับ3อันดับ4แล้วทำให้โอกาสที่จะคว้าแชมป์เนี่ยมันค่อนข้างยากและรูปทรงการเล่นแบงคอกมันเหมือนขาดความกระหายแต่ข่าวลือที่แบงคอกจะปลดมาโน่เนี่ยตอนนี้มันก็ยังมองว่าค่อนข้างยากพอสมควรแต่มันก็ไม่แน่นะครับถ้าเกิดมาโน่ยังไม่สามารถพาทีมเก็บชัยชนะได้ซึ่งผมมองว่า2ทีมนี้แหละที่จะเป็นสถานีต่อไปของกาม่าและอาจจะมาในช่วงเลข2หรือในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นน่าติดตามอย่างมากก็รอดูแต่ผมเนี่ยให้น้ำหนัก ทางฝั่งท่าเรือ พอสมควรนะกับกาม่าเนี่ยผมเชื่อว่า คือถ้าเกิดท่าเรืออยากจะเป็นแชมป์ไทยลีกรวมถึงอยากจะเป็นแชมป์ประสบความสำเร็จเนี่ย กาม่าน่าจะตอบโจทย์เพราะว่าด้วย คุณภาพทีมที่มีนักเตะให้เขาเลือกใช้งานเต็มที่มีเฮเบอร์ตี้ที่เคยร่วมงานกันมามีซัวเรสมีหลายๆคนเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะครับส่วนแบงคอกกับการที่เขาจะปลดมาโน่โพกิ้งเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะสัญญามาโน่กับแบงคอกมีค่อนข้างที่จะยาวนานและค่าปลดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ เว้นจากว่ามาโน่ลาออกเองนะครับ อันนั้นถึงจะเป็นไปได้ก็รอดูแล้วกัน ซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจจริงๆหรือไม่แน่พอมาโน่ลาออกจากแบงคอกถ้าเกิดสมมุติเขาลาออกกันจริงและกาม่าไปคุมแทนก็มาโน่ก็มีสิทธิ์ที่จะมาคุมเมืองทองอันนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นให้จับตาดูดีๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แฟนบอลเมืองทองต้องให้กำลังใจทีมกันหนักๆเลยนะครับ ตอนนี้โค้ชคนใหม่ที่เข้ามาอย่างที่ผมบอกต้องปรับทรงการเล่น ให้เมืองทองดีขึ้นให้มีการเข้าทำที่มันชัดเจนขึ้นว่าคุณจะเล่นบอลกับพื้นนะคุณจะเน้นคอร์สจากริมเส้นนะไม่ใช่แบบตอนนี้ที่แบบใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะต่างชาติแทบจะเป็นหลักๆเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้คอมเมนต์เข้ามากันได้สำหรับแฟนบอล SCG เมืองทองนะครับก็พยายามจะอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ